เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อเป็นเจ้าของก่อนใครแล้วครับ กับ New Galaxy นะครับ หรือพูดง่ายๆคือเจ้าตัว Galaxy S ยี่สิบสี่ Series นั่นเอง ลงทะเบียนล่วงหน้าจะได้โปรโมชั่นที่พิเศษกว่าแถมได้เครื่องก่อนคนอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละเจ้ามีโปรอะไรบ้างและจองกับใครดี เดี๋ยวมาดูเงื่อนไขก่อนนะครับสำหรับระยะเวลาที่สามารถลงทะเบียนแสดงความสนใจได้เนี่ยสามารถลงได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีครับผมและจะเปิดให้ pre-order เจ้าตัวมือถือเนี่ยวันที่ สิบแปด มกราคม ถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับโดยคนที่ pre-order แล้วก็ลงทะเบียนเนี่ยจะได้เครื่องก่อนใครคือเขาจะเริ่มส่งมอบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สามสิบ มกราคมนะครับและเครื่องเนี่ยเขาจะวางขายจริงๆวันที่ สามสิบเอ็ด คุณได้ของก่อนคนอื่นแน่นอน ส่วนใครที่เลือกซื้อสีพิเศษได้ช้าแน่นอนนะครับเพราะเขาต้องใช้เวลาในการผลิตมากกว่าเครื่องปกติครับผมแต่โปรโมชั่นต่างๆเนี่ยยังได้ครบครันครับที่แรกนะครับลงทะเบียนกับ AIS ครับอันแรกก็คือ Pro Trade In เอาเครื่องเก่ามาแลกเครื่องใหม่นะครับเครื่องเก่าเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็น Samsung ก็ได้นะยี่ห้ออื่นๆก็ได้ที่เขาจัดโปรอยู่นะถ้ามีรุ่นตามที่เขารับเนี่ยก็สามารถเอามา trade in ได้เลยเดี๋ยวเขาก็จะไปเช็คเองว่ารุ่นนี้สภาพนี้ควรจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วเขาก็จะ top up ให้นะครับถ้าซื้อเครื่องพร้อมแพ็กเกจเนี่ย top up ให้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถ้าซื้อเป็นเครื่องเปล่า top up อยู่ที่ แปดพัน บาทครับผมแล้วก็จะมีตัวเพิ่มความจุเป็น สอง เท่าให้ด้วยนะครับก็อันนี้จะเฉพาะซื้อเครื่องเปล่าเท่านั้นนะครับก็ต้องมาคิดกันก็คือเนี่ยถ้ามี trade in เครื่องเปล่าเขา แปดพัน แต่ซื้อพร้อมแพ็กเกจได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ต่างกัน ห้าพัน ก็ต้องมาเลือกเอานะครับว่าจะเอาส่วนต่างอ่า top up ห้าพัน หรือจะเอาเพิ่มความจุนะก็ไปบวกลบคูณหารกันอีกทีตอนราคามาดีกว่าแล้วก็จะได้ตัว Samsung Care Plus นะครับ หนึ่ง ปี อันนี้ก็จะเป็นประกันจอแตก แล้วก็ประกันอุบัติเหตุของ Samsung เอง แล้วก็ถ้ามี AIS Point สามารถนำมาเป็นส่วนลดเพิ่มเติมได้ด้วย แล้วก็จะได้ตัวแพ็กเกจ Play Asian เนี่ยอีก หนึ่ง ปีนะครับ อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจไว้ดูหนังดูซีรีส์ดูทีวีออนไลน์นะครับ อันนี้จะได้แค่ หนึ่งพัน สิทธิ์เท่านั้นต้องรีบมาดูกันว่า Play Asian มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัว iQIYI วี ไอ พี มี Viu Premium มี วี ที วี วี ไอ พี นะ แล้วก็จะมีช่องต่างๆมาให้ดูด้วยนะครับ Paramount อะไรพวกนี้นะครับ เนี่ย Mono Plus สาม บี บี ASEAN ก็อย่างที่เห็นนะครับ มี สาม บี บี Sport ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สามสิบหก เดือน หรือรับเครดิตคืนเงินสูงสุด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่โปรโมชั่นบัตรนะครับและตัวนี้ก็สามารถขอตัวใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์นะครับมาลดหย่อนภาษีได้ด้วย ต่อมา True กับ Dtac นะครับสองเจ้านี้เขาแยกเว็บกันลงทะเบียนก็จริง แต่ว่าโปรเป็นกันเป๊ะๆนะครับก็จะมีตัว Trade In นะครับสูงสุด หนึ่งหมื่นสามพัน บาท ก็คาดว่าน่าจะเหมือน AIS นะครับก็คือถ้าเป็นติดโปรได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ถ้าเป็นตัวเครื่องเปล่าได้ แปดพัน นะครับแล้วก็มีตัวแพ็กเกจได้ตัว True Vision Now ตัว Premium Package นานหนึ่งเดือนนะครับ True Vision Now เนี่ยก็เป็นดูตัวทีวีออนไลน์เหมือนกันนะครับดูผ่านตัวแอป True ไอ ดี ได้เลยนะครับก็จะมีตัวช่องเนี่ยครับช่อง Sport มาให้ดูนะครับมี เอ็น เอฟ แอล มีช่อง Being Sport หนึ่งนะครับก็จะมีตัว ซีเรียอามีตัวเลอมานส์ครับให้ดูนะครับผมมีช่อง True Sport สอง สาม ช่องเทนนิสช่อง True Sport เจ็ด แล้วก็จะมีตัวช่อง True Series มี Paramount มีนะครับคล้ายๆกันแหละครับพวกช่องหนังต่างๆมีช่องหนังของ True เองนะครับช่องเด็กช่องข่าวช่องบันเทิงอะไรแบบนี้นะก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ลองไปไล่ดูกันได้นะว่าถูกใจหรือเปล่าแล้วก็จะมีตัวพรีเมียร์ลีกให้ดูด้วยนะครับฤดูกาลปัจจุบันดูได้จนจบฤดูกาลแต่อันนี้จะต้องสมัครรายเดือน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะครับแล้วก็มีตัว Samsung Care Plus หนึ่ง ปีเหมือนและถ้าซื้อเครื่องเปล่าก็จะได้เพิ่มความจุ สอง เท่านะครับพร้อมกับโปรบัตรเครดิตเหมือนเดิมครับผมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบหก เดือนหรือรับเครดิตคืนเงินสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้จะต่าง AIS นิดนึง AIS จะเป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ และตัวนี้เขาจะมีตัว Pay Next Extra นะครับก็คือตัวผ่อนผ่านของ True เองนะครับตัวสินเชื่อ True เองอันนี้จะได้ สี่สิบแปด เดือนเลยหรือรับเงินคืนทันที สามพัน บาทอันนี้ต้องสมัครผ่าน True Money ครับผมแล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เช่นกันอันถัดมานะครับ Shopee Mall นะครับอันนี้โปรจะไม่หวือหวาแล้วครับก็จะมีตัว Samsung Care Plus มีเพิ่มความจุแล้วก็มีโปรลดเพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะครับซึ่งอันนี้เขาจะประกาศอีกทีในวัน Pre-order นะว่ามีอะไรบ้างนะแล้วคาดว่าวันจริงก็จะมีพวกคืนคอยเอาโค้ดมาลดเพิ่มอะไรได้อีกนะครับโดยทาง Shopee เนี่ยก็คือลงทะเบียนอันไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเขาจะมีตัวสองร้านอันนี้จะเป็นร้าน Samsung Thailand นะครับอีกร้านหนึ่งจะเป็นชื่อ Samsung Brand Store ความแตกต่างของสองร้านนี้คือตัว Samsung Thailand จะมีเฉพาะสีพื้นฐานและตัว Samsung Brand Store เขาจะมีเฉพาะสีพิเศษเท่านั้นนะครับต่อมานะครับ LAZADA นะครับก็เหมือนกัน Care Plus หนึ่ง ปีแล้วก็เพิ่มความจุสองเท่าและอันนี้โปรเพิ่มจะได้ถึง หกพัน บาทนะครับก็จะสูงขึ้นมาส่วน หกพัน ได้อะไรบ้างก็เดี๋ยวรอวันจองอีกทีนึงนะครับก็คาดว่าวันจริงก็อาจจะมีโค้ดลดเพิ่มอะไรพวกนี้แจกนะครับของ LAZADA จะพิเศษหน่อยนะครับคือไม่ต้องลงทะเบียนแต่ให้เข้ามากดเก็บคูปองนะครับก็จะมีสองร้านเหมือนกันนะครับมีตัว Samsung Official Store นะครับก็คือจะมีเฉพาะสีธรรมดาที่ขายทั่วไปและ Samsung Electronics อันนี้ก็จะขายเฉพาะสีพิเศษเท่านั้นครับซึ่ง Shopee LAZADA เนี่ยก็ลดหย่อนภาษีได้เหมือนกันนะครับส่วนของ Samsung เองนะครับก็เหมือนกันครับโปรพื้นฐานเลยครับ Care Plus หนึ่ง ปีเพิ่มความจุสองเท่าแล้วก็ลดเพิ่ม หกพัน บาทนะครับของ Samsung เนี่ยทราบมาว่าไม่สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้นะแล้วก็มีตัว TG Phone นะครับก็โปรเหมือนกันนะครับเพิ่มความจุแล้วก็ลดเพิ่ม หกพัน Samsung Care Plus อันนี้สามารถเอาไปลดหย่อนภาษีได้ Banana ครับโปรเดียวกันเป๊ะๆเหมือนกันนะครับเอาไปลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกันครับอันนี้ผมแนะนำว่าลงทะเบียนเอาให้ครบทุกค่ายก่อนแล้วเดี๋ยววันจริงค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าเราจะซื้อกับเจ้าไหนดีครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันก่อนครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรายการของเราจนจบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดอะไรก็ตามครับ กดให้เรียบร้อยครบทุกอย่างนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตคอนเทนต์ดีๆให้รับชมกันต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ